สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Podcast Climate Change Power ค่ะ รายการที่จะร่วมเป็นแรงผลักดันให้ทุกคนนะคะ ร่วมกันรักโลกกับดิฉันภักจีราอาจวิชัย จะเป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดในเรื่องของภัยแล้งในเคนยานะคะทำให้ม้าลายเกรวี่ที่ใกล้สูญพันธุ์อดตายค่ะ ภัยแล้งที่เกิดขึ้นในประเทศเคนยานะคะ ยังคงไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นค่ะ และผลของมันนะคะสั่นสะเทือนไปยังสัตว์เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ เช่นเมื่อเดือนสิงหาคมนะคะ ปี 2022 ที่ผ่านมาค่ะ หน่วยงานอนุรักษ์ของประเทศเคนยานะคะ ได้แถลงจำนวนช้างที่เสียชีวิตเพราะภัยแล้งมีมากถึง 179 ตัวค่ะ ในขณะที่มีช้างนะคะ ที่ตายจากการถูกล่าเอางาค่ะ ไม่ถึง 10 ตัว หรือในเดือนพฤศจิกายนค่ะ ถึงธันวาคมในปี 2021 ที่ผ่านมาค่ะ ยีราฟในศูนย์อนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าซาบูลีนะคะ เขตบาจิ ประเทศเคนยาค่ะ ตายเพราะขาดน้ำและอาหารนะคะ ไปจำนวน 17 ตัวค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังพบม้าลายเกรวี่ค่ะ ก็เริ่มจะประคองตัวกันไม่รอดแล้วนะคะ ล้มตายกลายเป็นซากให้แล้งทิ้งค่ะ ไปแล้วกว่า 40 ตัวด้วยกันนะคะ ม้าลายเกรวี่นะคะ ถูกจัดเป็นสายพันธุ์ของม้าลายที่ใกล้สูญพันธุ์มากที่สุดค่ะ ปัจจุบันนะคะเหลือประมาณ 3,000 ตัวค่ะ ส่วนใหญ่กว่า 2,500 ตัวนะคะ อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของเคนยาค่ะ และกระจายอยู่ในประเทศเอธิโอเปียนะคะ เป็นกลุ่มเล็กๆ และในอดีตค่ะ เคยมีอยู่ในประเทศโซมาเลียและจิบูตินะคะ แต่ได้สูญพันธุ์ไปจากตรงนั้นแล้วนะคะ ด้วยลักษณะเด่นนะคะ ที่มีร่างกายและลายแคบกว่าสายพันธุ์อื่น จึงทำให้พวกมันถูกล่าอย่างหนักค่ะ เพราะราคาหนังในตลาดนะคะ มีราคาสูงถึง 200,000 บาทเลยนะคะ แต่อย่างไรก็ดีในปัจจุบันนะคะ ได้มีกฎหมายคุ้มครองเพิ่มมากขึ้นค่ะ การล่านะคะจึงลดลงไปมากนะคะ แต่เหล่ายูนิคอร์นของแอฟริกานะคะ ก็ต้องเผชิญกับภัยการลดลงของถิ่นที่อยู่อาศัยนะคะ โรคจากปศุสัตว์ค่ะ ความขัดแย้งการแย่งอาหารกันนะคะ ม้าลายค่ะมักออกไปหาอาหารนอกถิ่นอนุรักษ์นะคะ ส่วนคนเลี้ยงสัตว์นะคะมักจะเคลื่อนที่สถานที่ย้ายไปเรื่อยๆตามฤดูกาลค่ะ บางจังหวะนะคะ จึงหลีกเลี่ยงกันได้ยากค่ะ อีกทั้งแหล่งอาหารของเหล่าม้าลายเกรวี่นะคะ ยังลดลงด้วยค่ะ เพราะมีการนำพืชพันธุ์ยืนต้นตระกูลถั่วนะคะ เข้ามาปลูกมากขึ้น ซึ่งถือเป็นพืชรุกรานที่โตไวค่ะ และแย่งแหล่งน้ำนะคะ จากพืชท้องถิ่นเดิมนะคะ จึงส่งผลทำให้พืชอาหารของสัตว์ลดลงค่ะ ตลอดจนภาวะแห้งแล้งที่เผชิญอยู่ในปัจจุบันนะคะ อันที่จริงม้าลายเกรวี่นะคะ ถูกจัดให้เป็นสายพันธุ์ค่ะ ที่ปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศที่แห้งแล้งได้ดีนะคะ มีบันทึกค่ะว่าสายพันธุ์นี้สามารถอยู่ได้นานถึง 5 วัน โดยไม่ต้องดื่มน้ำสักหยดนะคะ แต่ภัยแล้งในคราวนี้นะคะ ที่ถูกจัดว่ารุนแรงที่สุดในรอบ 40 ปีค่ะ ฝนนะคะไม่มาตามนัดต่อเนื่องถึง 4 ฤดูกาล พื้นที่ขาดหญ้าแหล่งน้ำแห้งเหือด แก่งแค่ไหนก็เอาตัวรอดได้ยากนะคะ ตอนนี้นะคะ เกรวี่ซีบราทรัสนะคะ หน่วยงานอนุรักษ์ม้าลายในเคนยาค่ะกำลังช่วยให้สัตว์ที่ใกล้จะสูญพันธุ์นะคะ รอดชีวิตจากภัยแล้งผ่านการให้อาหารเสริม มีการส่งหญ้าแห้งค่ะ ให้กับม้าลายนะคะ สัปดาห์ละ 1,500 ก้อนค่ะ ไปยังเขตอนุรักษ์สัตว์ป่าทั้ง 3 แห่งนะคะ ได้แก่แซมบูรูค่ะ บัฟฟาโลสปริงนะคะ และชาบาค่ะ มีออริกและควายป่านะคะร่วมแจมแบ่งอาหารด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เคยมีการวิพากษ์ค่ะว่าวิธีนี้นะคะ ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักค่ะ เพราะอาจจะทำให้สัตว์นะคะ ติดนิสัยจากการรอคอยอาหารจากมนุษย์ค่ะทำให้การอพยพตามฤดูกาลนะคะ ผิดเพี้ยนไป แต่ถ้าหากไม่ทำอะไรเลยนะคะ ม้าลายค่ะก็เสี่ยงที่จะพบจุดจบเช่นกันนะคะ ในครั้งหน้านะคะ รายการ Podcast Climate Change Power จะพูดถึงวิกฤตปัญหาของโลกในด้านใด อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ